และวันนี้ผมจะพาไปดู ยี่สิบหก ภาพแปลกๆ น่าขนลุก ที่ถูกถ่ายไว้ได้โดย Google Map ครับ หนึ่ง ชายอายุ สี่สิบ ปีหายตัวไปในค่ำคืนหนึ่ง ยี่สิบสอง ปีต่อมา ชายในท้องถิ่นคนหนึ่งกำลังดูแผนที่ใน Google และพบกับรถในทะเลสาบ เมื่อตรวจค้นซากรถพบโครงกระดูก ซึ่งตรงกับ ดี เอ็น เอ ของชายที่หายไป สอง สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศอิรัก ภายในภาพเผยให้เห็นแม่น้ำบางส่วนที่กลายเป็นสีแดง หลายคนเชื่อว่ามันเป็นผลมาจากโรงฆ่าสัตว์ในละแวกนั้น สาม หากมองจากทางด้านบนจะเห็นว่ามันเหมือนกับริมฝีปากของมนุษย์ ไม่อยากจะคิดว่าถ้ามันสามารถอ้าปากได้จะน่าขนลุกขนาดไหนกัน สี่ นี่เป็นภาพที่ถูกบันทึกได้โดยบังเอิญ เผยให้เห็นชายเปลือยกายคนหนึ่งกำลังลุกออกจากกระโปรงรถ ไม่มีข้อมูลแท้จริงว่าเหตุการณ์นี้มันคืออะไรกันแน่ ห้า ภาพสุดน่าขนลุกนี้เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศส มันเป็นภาพที่เหมือนกับอะไรบางอย่าง มีผิวดำ หูยาว ตาขาว หลายๆคนบอกว่ามันอาจจะเป็นเพียงรูปปั้นก็เป็นได้ หก ว่ากันว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการหลบหนี เชื่อว่าเป็นการหลบหนีจากดาวเคราะห์ดวงหนึ่งมายังโลก เจ็ด เป็นภาพกระต่ายขนาดยักษ์ ซึ่งดูจากหน้าตาแล้ว คิดว่ามันคงไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นัก แปด ผู้ที่พบภาพนี้จาก Google Map กล่าวว่า เขาคิดว่าภาพนี้อาจจะเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติก็เป็นได้ แต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเพียงนกตัวหนึ่งเท่านั้น เก้า ภาพจาก Google Map แสดงถึงบางสิ่งที่จมอยู่ในสระน้ำ สิ่งนั้นคือรถคันหนึ่ง พร้อมกับชายที่หายตัวไปกว่า เก้า ปี สิบ วัตถุประหลาดนี้มันคืออะไร มันเหมือนกับจานบินลึกลับยังไงอย่างนั้น ท่านผู้ชมล่ะ คิดว่ามันคืออะไรกันครับ สิบเอ็ด แม้ว่าเราจะทราบกันดีว่าภาพนี้น่าจะเป็นความผิดพลาดของ Google Map แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธความหลอนนี้ไปได้เลย สิบสอง หลายๆที่บนโลกมักจะถูกเซ็นเซอร์จาก Google Map เช่นเดียวกับสถานที่ตรงนี้ ซึ่งเมื่อผมลองค้นลงไปแล้ว สถานที่แห่งนี้คือคุกไพรซันเดมันเตอร์คอนนั่นเองครับ สิบสาม นี่คือภาพจากประเทศอียิปต์ซึ่งเผยให้เห็นถึงสถานที่บางอย่างคล้ายกับพีระมิดซ่อนอยู่และยังไม่ถูกค้นพบ สิบสี่ ในภาพหากสังเกตดูดีๆแล้วจะเห็นเหมือนใบหน้าของชาวอียิปต์โบราณซึ่งมหัศจรรย์มากหากมันถูกสรรสร้างจากฝีมือของธรรมชาติ สิบห้า หากคุณเสิร์ชหาอ่างเก็บน้ำโชโบในประเทศคาซัคสถานคุณจะได้พบกับสัญลักษณ์ขนาดใหญ่คล้ายซาตานเหมือนกับว่ารอวันหลุดออกมาอย่างไงอย่างนั้น สิบหก สิ่งนี้มันเหมือนมีใครกำลังลากบางสิ่งไปยังแม่น้ำไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทุกท่านกำลังดูอยู่นี้มันเป็นเหตุการณ์จริงหรือภาพยนตร์กันแน่อย่างไรก็ตามผมก็ขอให้มันเป็นอย่างหลังแล้วกันนะครับ สิบเจ็ด นี่คือภาพจากหมู่บ้านโนโคโระที่ทั้งหมู่บ้านนั้นเต็มไปด้วยตุ๊กตาคนชราเชื่อหรือไม่ว่ามันถูกทำขึ้นมาจากหญิงชราเพียงคนเดียวเท่านั้น สิบแปด นี่ก็เป็นหนึ่งภาพจากญี่ปุ่นแสดงถึงผู้คนที่สวมหน้ากากนกพิราบคนเหล่านี้จะรู้ได้อย่างไรว่ากล้องของ Google กำลังจะมาดูๆไปแล้วก็น่าขนลุกจริงๆนะครับ สิบเก้า ใครก็ตามที่เป็นคนในพื้นที่และได้เห็นภาพนี้ในช่วงนั้นเชื่อว่าคงต้องมีสะดุ้งกันบ้างเมื่อเห็นภาพของเสือตัวหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าหลุดมาจากไหนกันแน่ ยี่สิบ เชื่อว่านี่อาจเกิดจากความผิดพลาดระหว่างการถ่ายโอนข้อมูลของ Google Map แต่ก็เชื่อว่าใครที่บังเอิญเสิร์ชมาเจอกับสถานที่แห่งนี้ต้องมีหลอนกันบ้างล่ะครับ ยี่สิบเอ็ด ภาพสตรีทวิวของ Google Map ในสถานที่แห่งหนึ่งของประเทศชิลีเผยให้เห็นถึงถังขยะที่เต็มไปด้วยหุ่นที่ถูกทิ้งจึงสร้างความขนลุกแก่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก ยี่สิบสอง ภาพเกลียวประหลาดที่อียิปต์ทำให้ดูเหมือนอาจจะถูกสร้างมาจากมนุษย์ต่างดาวแต่แท้จริงแล้วมันเกิดจากฝีมือมนุษย์นั่นเอง ยี่สิบสาม นี่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดยแก๊งสเตอร์ชาวสกอตในระหว่างที่เขาอยู่ในคุกซึ่งเป็นฆาตกรที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดร้ายแรง ยี่สิบสี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทาง Google นั้นได้เซ็นเซอร์ไว้ซึ่งเมื่อผมลองค้นข้อมูลลงไปนั้นก็เจอกับเรื่องราวอันดำมืดและรุนแรงขนาดที่ว่าผมนั้นไม่สามารถนำมาออกอากาศได้เลยละครับ ยี่สิบห้า ที่ทางตอนเหนือของนิวซีแลนด์ ภาพของ Google สามารถบันทึกบางสิ่งที่มีลักษณะคล้ายงูขนาดยักษ์เอาไว้ได้ ยี่สิบหก นี่ก็เป็นอีกภาพที่สามารถบันทึกสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์เอาไว้ได้ ซึ่งมันเกิดขึ้นที่แอนตาร์กติกา สถานที่ที่ขนานนามว่ามีสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์อยู่นั่นเอง